สวัสดีครับเพื่อนๆครับ สวัสดีท่านผู้ชมที่รักทุกท่านด้วยนะครับ คนเกษตรครับผม เช้านี้ก็เป็นเช้าวันอาทิตย์ที่ สิบเอ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ตอนนี้ก็เวลาเกือบเกือบเก้าโมงเช้านะครับ ก็ประมาณ แปดโมงห้าสิบ นาที วันนี้ก็จะเป็นวันสำคัญอีกวันหนึ่งทางพระพุทธศาสนานะครับก็คือวันวิสาขบูชา แล้วก็เป็นอีกวันหนึ่งที่จะมีการเลือกตั้ง ก็เป็นการเลือกตั้งสธแล้วก็เลือกตั้งนายกเทศบาลเนาะ เดี๋ยวผมจะต้องเข้าไปเลือกตั้งนะครับ วันนี้ก็จะมีอยู่ สองสาม เรื่องนะครับที่ผมจะมาทำคลิป เรื่องแรกก็เป็นการมาตัดหญ้า ตัดหญ้าที่สวนนี่แหละ ก็เพิ่งตัดไปเมื่อ เมื่อไม่นานนะครับน่าจะอาทิตย์ก่อน ก็ขึ้นอีกแล้วนะครับ ช่วงนี้ก็มีฝนตก เมื่อคืนวันเสาร์นะครับ คืนวันเสาร์ที่ผ่านมาก็ตกทั้งคืน ตกตั้งแต่เย็นวันศุกร์นะครับ จนถึงตอนเช้าของวันเสาร์ นี่ครับเปียกเลย ชุ่มเลยนะครับ ชุ่ม ทุ่งนาก็มีน้ำเนาะ เรื่องแรกนะครับที่ผมจะจะมาทำคลิปก็เป็นการตัดหญ้าเนาะตัดหญ้า ตัดหญ้าผมก็ตัดไปบางส่วนแล้วนะครับก็เหลืออยู่บนโคกทุเรียน ก็จะให้เพื่อนๆได้ดูนะครับว่าว่าหญ้ามันยาวขนาดไหนเนาะ นี่ครับ เรื่องที่สองก็จะเป็นการมาตัดกิ่งของทุเรียนต้นนั้นออกนะครับตัดออกอีกนะครับ ซึ่งผมได้ตัดไปแล้วสองรอบ ก็ มันมีใบออกมาเยอะเนาะ การตัดแต่งกิ่งก็ตัดได้เรื่อยๆนะครับช่วงนี้ก็เป็นเข้าหน้าฝนเนาะ ก็ตัดได้เลยนะครับ ยิ่งตัดมันก็ยิ่งแตกเนาะ ครับ ผมจะไปตัดต้นนั้น ส่วนเรื่องที่สามผมจะพาเพื่อนไปดู ผลของอินทผลัมนะครับ อินทผลัมที่เป็นต้นเพาะจากเมล็ด ที่ไม่ได้มีการผสมเกสรนะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปดูนะครับ เดี๋ยวเดินผ่านต้นนี้ผมก็ต้องมาดูตรงนี้นะครับก็ต้องมาดูตรงนี้วันนั้นผมก็มาทำคลิป เกี่ยวกับการที่มากำจัด รังของมดนะครับมดแดงไฟนะครับมดคันไฟมดแดงนะครับ ตรงนั้น ซึ่งใช้เป็นผงไซเพอร์เมทินนะครับ ยาเบื่อปูบ้านเรานี่แหละนะครับเราก็ใช้เสียมเนาะ เสียมเสียมเซาะเซาะเซาะ ที่บริเวณผิวดินถ้ามีรังมดเราก็ใช้ผงไซเพอร์เมทินหว่านนะครับ เป็นการกำจัดแล้วก็ขับไล่นะครับ ใช้ดีนะครับ ยาสามัญประจำสวนผมเลย ต้นนี้ผมก็ยังไม่ตัดแต่งกิ่งเนาะ นะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวจะต้องมาตัดนะครับกิ่งเล็กกิ่งน้อยออกเป็นทุเรียนหมอนทองนะครับต้นนี้ อันนี้ครับที่ผม ทำคลิปวันนั้น ผงไซเพอร์เมทินเนาะใส่ ทีแรกมันก็ขึ้นตรงนั้นนะครับมันก็ขยับมาตรงนี้ ก็น่าจะไม่มีนะครับไม่มีแล้ว เดี๋ยวผมต้องตัดหญ้านะครับตัดหญ้าด้วยต้นนี้ นะครับ ต้นนี้ก็ต้องตัดนะครับต้นนี้ก็เป็นจันเจ็ดเนาะจันทบุรีเจ็ด หญ้ามันขึ้นหนาเลยนะครับฝนตก หญ้าเขียวเลย นี่ครับ จันทบุรีเจ็ด มีเสียงมอเตอร์ไซค์มาครับสายซิ่ง ไปก่อน ถนนที่นี้ตัดผ่าทุ่งนานะครับทุ่งนามีรถวิ่งเร็วมากนะครับมอเตอร์ไซค์รถยนต์เนาะ อ่านี่ครับ จันเจ็ดเนาะผมก็ตัดแต่งกิ่งไป ไปบ้างแล้วนะครับเดี๋ยวต้องมาตัดอีกนะครับ ถ้ามันออกมาเยอะๆเนาะ อันนี้ครับต้นนี้ ซึ่งผมจะตัด กิ่งเพิ่มเติม เป็นทุเรียนชะนีนะครับ ใบพอใบโตเนาะใบโตมันก็ มันก็หนานะครับใบโตแล้วมันก็เป็น เป็นแบบหนาๆเนาะ ทรงพุ่มนะครับ ผมตัดไปวันนั้น วันนี้ผมจะมาตัดตรงนี้นะครับ ตัดกิ่งนี้ออก นี่ครับ นี่เพื่อนๆเห็นกิ่งนี้เนาะเนี่ยที่มันทับทับลงมานะครับทับลงมา ทับกิ่งนี้ นี่ครับ มันจะทับกันแล้วมันจะ มันจะตีกันเนาะ ช่วงนี้ก็มีลมมีฝนนะครับจะตีกันเดี๋ยวผมตัดออก กิ่งนี้นะครับ ตัดออกกิ่งนี้ เดี๋ยว กิ่งนี้นะครับ เนี่ยกิ่งนี้ ตัดออกเลยนะครับ เราเห็นเราก็ตัด อ่าก็ตัดขยับออกมานิดนึงนะครับบางท่านก็บอกให้ตัดชิดโคนเนาะแต่ผมก็จะตัดประมาณนี้นะครับ ตัดประมาณนี้แหละเพราะว่า อ่ามันจะแห้งเข้าไปนะครับตัดแล้วเราก็มีปูนนะครับปูนมาป้ายไว้ปูนเคี้ยวหมากเนาะ ถ้าอากาศชื้นๆนะครับ ตัดออก อ่านะหนึ่งกิ่งนี่ครับ ตัดออกกิ่งหนึ่งเดี๋ยวดูตรงนี้ อ่าดูฝั่งนี้ ดูมุมนี้ เนี่ยมันมันจะเริ่มเป็นชั้นเป็นชั้นเนาะ นี่ครับมันจะเป็นชั้นแล้ว นี่ครับชั้นแรกก็จะอยู่ประมาณนี้นะครับมันก็จะสลับกันอ่าก็ถือว่าเป็นเป็นชั้นที่หนึ่ง อันนี้ก็จะเป็นชั้นที่สองเนาะชั้นที่สองตรงนั้นก็จะเป็นชั้นที่สามแล้วนะครับเนี่ยมันจะเป็นชั้นแล้วเนี่ย มันจะสวยนะครับ อ่า เริ่มสวย โอ้ เกือบ เกือบโดนเครื่องตัดหญ้า อ่า นี่ครับ ฝั่งนี้นะครับ ฝั่งนี้ อ่า มันก็ต้องตัดออกอีกนะครับ เนี่ย ฝั่งนี้น่าจะได้ตัดนะครับ เดี๋ยวดูผมดูกิ่งนี้กัน เอ่อ กิ่งนี้ก็ ก็มานะครับ มาเบียดเนาะ มาเบียด เดี๋ยวเอา เอากิ่งนี้ออกอีกนะครับ เนี่ย เอากิ่งนี้ออกเลย เพราะว่ามัน มันจะได้ไม่ ไม่ซ้อนกันเยอะเนาะ เดี๋ยว อ่ะ กิ่งนี้ ห่างจากกิ่งนี้ก็ประมาณสามสิบ เดี๋ยวนะ หนึ่งฟุต ประมาณสี่สิบเซนนะครับ เนี่ยผมตัดกิ่งนี้ออกนะครับ มันจะซ้อนกับกิ่งข้างล่าง อ่า กิ่งนี้มันก็อยู่ต่ำอยู่ อ่า แต่ว่าผมก็จะเก็บไว้อยู่นะครับ เพราะว่ามันห่างมาประมาณห้าสิบเซนเนาะ ห่างจากพื้นดิน อ่า ต่อไปอนาคตอาจจะโดนตัดออกไป อ่า เดี๋ยวผมตัดกิ่งนี้ออกเลยนะครับ วันนี้ตัดมาตัดออกสองกิ่งเนาะ อืม นี่ อันนี้ผมก็ไม่ได้ทา ไม่ได้ทาปูนนะครับเนี่ย ปล่อยเลย ผมก็ลืมทาเนาะ บางครั้งเราก็ทาบ้างไม่ทาบ้างนะครับ ตัดออกสองกิ่งละ นี่ครับ มันจะโปร่งเนาะ เนี่ย โปร่งมองทะลุนะครับ มองทะลุแล้ว นี่ครับ ข้างบนก็ ขึ้นมาอีกแล้วนะครับ หนาอีกแล้ว นี่ วันนั้นก็สับออก กิ่งเล็กกิ่งน้อยก็เอาออกนะครับ อ่า ไปดูอินทผลัมนะครับ ตอนนี้ อ่า เดี๋ยว เนี่ย หญ้าครับ อ่า ดูหญ้านิดนึงก่อน เนี่ย หญ้ามันหนานะครับ เนี่ย ยาวมากเลย ขนาดฝ่ามือนะครับ น่าจะประมาณสิบห้าเซนนะ ฝ่ามือเรา อ่า ก็ตัดลงต่ำเลยนะครับ ตัดลงต่ำเลย อ่า ตอนนั้นผมตัดหญ้าผมก็ให้ปุ๋ยนะครับ อ่า เป็นปุ๋ย อ่า อินทรีย์เคมีเนาะ ผมใส่ให้ไปนะครับ อ่า รอบที่ผ่านมา เดี๋ยวผมตัดหญ้าลงต่ำ ต่ำทุกโคกนะครับ อ่า ไปดูอินทผลัมครับ อ่า เดี๋ยวเวลามันจะยาวเนาะ อันนี้ก็ชะนีอีกต้นหนึ่ง อ่า นี่ครับ อินทผลัม อ่า ที่ ปลูกจากเมล็ด อ่า ซึ่งเป็นสายพันธุ์ อ่า บาฮีนะครับ บาฮีเหลือง อ่า ผมเพาะเมล็ดผมก็มาปลูก อ่า เดี๋ยวจะพาเพื่อนๆดู อ่า อันนี้ไม่ได้ผสมเกสรนะครับ อ่า ที่ไม่ผสมเกสรก็เพราะว่าผสมไม่ทัน อ่า อินทผลัมตัวเมีย มันจะออกจั่นก่อนตัวผู้นะครับที่สวน อ่า หลังจากออกจั่นไป อ่า จน จนดอก อ่า ดอกบานนะครับ ดอกบาน อ่า อินทผลัมตัวผู้ อ่า มาบานทีหลังนะครับ อันนี้บานก่อนนะครับ บานก่อน อ่า มันก็เลยเก็บเกสรตัวผู้ไม่ทันนะครับ อ่านี่ครับ ต่อไปมันจะเป็นแบบนี้นะครับ อ่านานไปมันจะเป็นแบบนี้เนาะ มันจะเป็นแห้งๆนะครับ มันเป็นมันจะฝ่อนะครับ ที่ไม่ได้ผสมเกสร อ่าส่วนผลที่ ที่ใหญ่มันก็ใหญ่นะครับ เนี่ยเป็นลูกที่ใหญ่เหมือนกัน ฝั่งโน้นฝั่งโน้นนะครับ เดี๋ยวจะพาไปดูนะครับ ลูกที่ที่มันโตเนาะ ก็ปลูกไว้ดูนะครับ ดูความสวยงาม นี่ ดูความสวยงามของ ของผลเนาะ ผลที่ไม่ได้ผสมเกสรนะครับเนี่ย เนี่ยผมปล่อยนะครับ ปล่อยเลย นี่สวยงามนะครับ ดูฝั่งนี้ ดูผลที่มันโตเนาะ ดูลูกที่มันโต อ่ะนี่ครับ มันก็มีนะครับ มันก็มี เนี่ย มีลูกที่โตนะครับ เนี่ยลูกใหญ่ด้วย นี่ครับ อ่าลูกโตๆนี่มันมันมันก็มันก็สุกเนาะ มันก็แก่มันก็สุกนะครับ ตามที่ผมอ่าได้ได้ได้เห็นมาเนาะอ่าตามปีนั้นนะครับ ปีนั้น อ่าแต่ปีนั้นผมผสมเกสร อ่ามันจะมีบางช่อที่ไม่ไม่ได้ผสม มันก็โต แต่มันอาจจะติดฝาดนะครับ มันจะติดฝาด อ่า อ่าต้นต้นที่ผมเคย อ่าเคยเคยผสมเกสรเนาะมันจะรสชาติดีนะครับ รสชาติดีอยู่ ติดฝาดไม่เยอะนะครับ มันจะออกหวานอมเปรี้ยวออกหวานนะครับ ออกหวานติดฝาดนิดนึงอ่าไม่ใช่อมเปรี้ยวนะครับ นี่ครับ ลูกลูกใหญ่นะครับ ลูกใหญ่ฝั่งนี้ เนี่ยก็มีอยู่หลายช่อเนาะ เนี่ย ลูกใหญ่เลยนะครับ ลูกใหญ่ลูกยาว นี่ครับ บาฮีเหลืองนะครับ บาฮีเหลืองที่ผม เพาะจากเมล็ดนะครับ เนี่ยฝั่งนี้มันจะจะเป็นแบบนี้นะครับ อ่ามันจะมีช่อที่โตเนี่ยขึ้นไปนะครับ เนี่ย มันจะมีลูกโต ส่วนมากมันจะเล็กเนาะไม่ได้ผสมเกสรนะครับ อ่ามันมีหลายจั่น มันติดอยู่หลายจั่นนะครับ มันออกมาหลายจั่นเลยนะครับ อ่าผมก็ไม่ได้ดูแลอะไรเป็นพิเศษ อ่าเพราะว่าผมติดภารกิจหลายอย่างนะครับ อ่าก็ถือว่าเป็นการปลูกปลูกเพื่อ อ่าเพื่อบังลมเนาะบังลมให้กับทุเรียนนะครับ เนี่ยขึ้นไปจนนู่นเลยครับ นะครับจั่นมันแทงขึ้นไปเนาะ นะครับ ติดภารกิจหลายอย่าง อ่าล้อมรั้วก็ยังไม่เสร็จนะครับอ่าฝั่งนี้เสร็จแล้ว ฝั่งนี้ก็วิ่งลวดแล้วเนาะลวดหนามนะครับวิ่งไปโน่นนะครับ วิ่งไปโน่นแล้วก็ตรงนี้ก็จะ ปักไปแล้วนะครับปักเสา ฝั่งนี้ก็ปักมาแล้วนะครับ เนี่ยผมปักมาเมื่อวานสองวันนะครับไล่ๆปักมาค่อยๆปักนะครับ เนี่ยล้อมทางฝั่งโน้นเสร็จก็จะวิ่งลวด แล้วก็ แล้วก็ไปวิ่งฝั่งโน้นเนาะ ปักปักปักไปนะครับ เนี่ยฝนตกดินชุ่มเลยนะครับ วันนี้ก็จะประมาณนี้แหละนะครับ ก็พาเพื่อนมาดูตรงนี้เนาะ เดี๋ยวผมต้องตัดหญ้านะครับตัดหญ้าก่อนเนี่ย เครื่องตัดหญ้านะครับเพิ่งพักเครื่องไปตัดข้างบนด้วยนะครับ เดี๋ยวต้องเก็บกิ่งนี้ออกก่อน กิ่งนี้นะครับกิ่งนี้ก็สับๆเนาะสับๆแล้วก็มาไว้ที่ขอบ แล้วก็ตัดหญ้าให้มัน ให้มันละเอียดนะครับให้มันกลายเป็นอินทรีย์ต่อไปนี่ครับวางวางที่ขอบอย่างนี้นะครับเราก็ตัดหญ้าผสมกันตัดมากองไว้ตรงนี้ นะครับแล้วก็ต่อไปมันก็จะจะย่อยสลายเนาะ ตัดลงให้ต่ำเลยนะครับตอนนี้ฝนตก ประมาณนี้ครับผม คลิปนี้คลิปยาวเลยสิบสามนาทีประมาณนั้น ขอบคุณครับที่เข้ามาติดตามรับชมขอบคุณครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับ